ไปดันไปดันไป ดันไป ที่รี่เลย
ตรงดีวะ
สุดยอดการเดินทางนะครับเบื้องต้นดีมากๆ
แม่งขึ้นโคตรคนขึ้น
ขึ้นเนียนเลยนะครับ
ขึ้นงามมากขึ้นตรงนี้
งามตรงครับข้องามอีกต่างหาก
ดีใจว่าอยู่
ลากบา
ที่บ้านแล้ว ขึ้นงามนี่เดียว บางซ้ำ กาม
โอ้งามนะครับ
ยับที่ดีได้ไหม โอ้เหลียว
เบา เบานิ่ง เบาสูง เขาไหนนะครับ เห็นตัวใหญ่นะครับแต่เบา มือกับสั้นๆ เบานะครับ เบาครับเบาแห้งๆเบารุนแรงเลยนะครับ ตัวใหญ่แต่ไม่ลงนะครับ เบาครับ
อย่าแต่เนี่ย อย่าแต่เนี่ย
150ผ่านไป
มา
เห็นตัวใหญ่นะครับแต่เบานะครับ เบาครับเบาโจโลอยู่นะครับ
ฮัลโหล
เบาครับเบา
อยู่บังไรอ่ะ
200ผ่านไป ซุ่มติดตั้งแต่บังไฟ วางหางนะครับกับโจโลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ โจโลโจโลลงมาตลอดเลยนะครับ ลงบ่ไก่นะครับเดี๋ยวจะคอยเบิ่งน้ำกันนะครับ บั้งไฟบางนี่ลุงหลอดอดทนอย่างมากเลยนะครับปวดเอ็นคอตั้งแงนค่อยตั้งนะครับมือก็สั่นๆนะครับบ่กล้าวาง ลงนะครับยันมันหลุดนะครับไหนๆก็ติดแล้วนะครับอยากให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เบิ่งบั้งไฟนะครับผม ซุ่มติดบั้งไฟคอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆนะครับบั้งไฟบางนี้ได้หลายซ้ำใดนะครับ260พันไปได้หลายนะครับ400พุ่นละคือนะครับผมว่าตาม ลุงหลอดเบิ่งแล้วพอพุ่มพูพุ่มพูแต่ก็เห็นตัวใหญ่อยู่นะครับ ดำปื้อๆอยู่นะครับเริ่ม ตะคริวเริ่มสิกินลุงหลอดแล้วนะครับเพราะว่าเก่งนะครับ ขยับแห้งก็บ่ได้นะครับ หายใจแห้งก็บ่ได้บั้งไฟสิหายออกจาก กล้องนะครับ หางกำลังสิผ่านเข้าฝาขาวแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เบาดีนะครับเห็นตัวใหญ่แต่บ่ลงบ่เป็นนะครับ300ผ่านไปนะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ จางๆนะครับ เบา50ผ่านไปนะครับ อีก50แต่มันเบานะครับเบารุนแรงนะครับเบาแห้ง โอ้ลุงหลอดซูมมาตั้งแต่เทิงๆเลยนะครับติดบั้งไฟลงมาเรื่อยๆนะครับ
จากนี้มานี่มัน50ได้เลยนี่40
80ผ่านไปนะครับผม เลข10วิหันมาดู
จากนี้มานี่20
90ผ่านไป400ผ่านไป
บ่บางทีนี่หรือ15ประมาณ15
10วิผ่านไปนะครับ20 20กับผ่านโอ้30พุ่นละนะครับ30หรือ40พุ่นโอ้นะครับ ติดสายไฟแล้ว ตามลงมาตึ้ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว 435 คะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ